ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องน้องต๊อกแต๊กนะคะ วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณครูโยนะคะ คุณครูโซ่นะคะ แล้วก็ทีมงานคุณครูนะคะ มาเยี่ยมมาผูก ข้อมือให้กับต๊อกแต๊กนะคะ วันนี้
จับตรงเชือกเลยไม่เป็นไรจับเชือกเลย
มาผูก ข้อไม้ข้อมือให้กับต๊อกแต๊กนะคะ ได้เข้าโครงการนะคะ มาเรียกขวัญให้กับต๊อกแต๊กนะคะ นี่ขอบคุณคุณครูโยมากนะคะ และคณะครู ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณขอขอบคุณ
สายโยกสายโยก
สายโยก ขอบคุณคุณครูหน่อยว่าต๊อกแต๊กขอบคุณหน่อยเคเร็ว ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณด้วยเสียงดังมาก
เสียงดังมาก
ไปยืนข้างๆถ่ายรูปก็ได้
ข้างๆถ่ายรูปยายอยู่ตรงนั้นแหละยายอยู่ตรงนั้นแหละ
ใช่นะ
แต๊กมาทางนี้แต๊กมาทางนี้แต๊กเลย แต๊กเลยมาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็ว แต๊กเอ้ยหันมาหันมา
เอากล้วยให้นะคะ
เดี๋ยวเอากล้วยป้อน
เดี๋ยวกล้วยป้อนนะคะ
ทำไมเขย่าดีจังเลยลูก
<laughs> ล่ำล่ำดนตรีมาแล้วโอ้
มาแล้วมาแล้ว
ตะตึงตึง <laughs> คนตีกลองก็เข้าจังหวะกันตอกแตกด้วย ค่ะเล็บแตก
บางวันก็นอนครับไม่มีคน
ใช่ไหม
อันนี้ดีใจคนเยอะ
วันนี้คนเยอะไม่นอนค่ะ
นี่คือปุ้มมายืนตรงนี้นะ
ยืนข้างๆได้ค่ะ ล้างก่อนค่ะกล้วยล้างก่อนแป๊บนึง
อันนี้เริ่มฝึกบ้างหรือยังครับ เริ่มฝึกบ้างหรือยัง
แสดงว่า
เวลาเดินก็เดินอะไรได้ คนเยอะเขายังไม่ค่อยจะกิน
แต่ก็ยังโยกตลอด
โยกตลอดน่ารัก
เขาเรียนแบบ
ขวัญใจตอกแตกนะคะ
ใช่แม่เขาเป็นช้างโยก
โยกอย่างนี้แหละช้าง
เดี๋ยวเรากล้วยมาป้อน
มังมุดจิตทางกัน
โอ้ ขอบคุณครับ
นี่กล้วย
นั่น
ป้อนกล้วยป้อนกล้วยแบ่งกัน
ป้อนกล้วยนะคะ
ขอบคุณค่าด้วย
โอเค
ต้องบอกให้มันด้วยบอก ยายต้องบอกให้มันด้วย
<laughs> ไม่ต้องปอกค่ะ
ปล่อยมันด้วยเหรอ อย่าให้นายปล่อยมันด้วย
คณะครูนะคะจาก
เหลือแต่กินแทนด้วย อันยัง
คุณครูโยครูโซ่นะคะแล้วก็ครูหม่อมนะคะ คณะครูจากอำเภอปราสาทนะคะวันนี้ก็ มาเยี่ยมต๊อกแต๊กนะคะแต่ว่าทุกคนก็ฉีดวัคซีนมาหมดแล้วนะคะ คนฉีด
ก็เคี้ยวก่อนสิลูก
อร่อยไหมจ้าอร่อยไหม
เก็บไว้
นี่ดูปากเขาน่ารักแท้
แบบว่า คนเยอะมาก
ดูตาเขา อ้าว
เต็มปากเนาะ ไม่มันอยู่เต็มปากมันลื่นมันลื่นเดี๋ยวให้เขาเว้นวรรคก่อน
เคี้ยวก่อนค่ะ
เดี๋ยวเขาค่อยๆกินทีละนิดทีละนิด
ทีละนิด
ทีละหน่อย
ดูว่าเขาจะจับเออเป็นกล้วย เอาเลยให้หมดเลยครับ
ใส่เสื้อสีเหลืองมาด้วยแย่
ค่ะค่ะค่ะ เอาลูกอ่ะ
ขอบคุณค่าหน่อยว่าตอกแตกขอบคุณค่าหน่อยเลยลูก ขอบคุณค่าเสียงดังมาก
เอาลูกอ่ะ เอาถนนมาถนนมาเอา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าหน่อยเลยลูก
แล้วสมาชิกไปไหนหมดวันนี้
สมาชิกอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวก็ฟาดปั้วนานเห็นไหม ให้เลยให้เลยอย่าโยอย่างนั้น
ติ๊กติ๊กเขายังเต้นอยู่เนาะไหนละกลองอยู่ไหน
กลองกำลังอัดคลิป จ้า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  จ้าจ้าจ้า
บอกด้วยกล้วยบอก
ก็กินปากตัวเองเท่านั้นเลย
หมดแล้วอ่ะลูกสุดท้ายลูกมันตกดิน
ญาติกัน
เป็นญาติกันค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณครูโยและทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ในวันบรรจุรับราชการ
ค่ะ <laughs> ได้รับราชการนะ วันที่1 กันยาค่ะค่ะ1 กันยา ค่ะ
เกษียณตอนไหนคะ
คะ
เกษียณตอนไหน
<laughs> เกษียณตอนไหนล่ะ
มีเงินเดือนแล้วนี่เขานี่
<laughs> จ้า
เกษียณไม่เป็นครับตอนนี้ ต่อไปเรื่อยๆ
เขากี่เชือกนะที่ได้เข้าโครงการ
สองค่ะ
ตอนแล้ว สมัครไป42 เชือก
42
โอ้โอ้
แล้วรับจับฉลากได้แค่2เชือก
ได้แค่สองเชือก
ค่ะต๊อกแต๊กโชคดีหน่อย จับฉลากได้
เอ๊ะ เนาะ
ค่ะ
ไหม
อืมอืม
อันนี้ตัวเมียเหรอคะ
ตัวเมียค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่าหน่อยเลยลูก
ข้ามแล้วข้ามแล้ว
อ๋อ
ตัวเมียข้ามแล้ว
<laughs> ค่ะ
ตัวเมียเสียงเบา
เจ้าขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณคุณครูโยและคณะนะคะคุณครูโซ่นะคะก็ขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยรับขวัญน้องต๊อกแต๊กเข้ารับราชการวันที่1 กันยายนนี้นะคะก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณคณะครูทุกๆท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องน้องต๊อกแต๊กด้วยนะคะสวัสดีค่ะ